คนกินเที่ยวตลอดสวัสดีที่นะครับ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังมื้อนี่
ป้าเพิ่นได้อีหยังมา ตับแข็งแล้วพี่น้อง <laughs> นะตับแข็งแล้วได้กินหยังอยู่กับตับแข็งแล้ว
ตับครับตับบัน
ตับจ้า
แมคโคร
อันนี้หยังนี่
อันนี้
โอ้
ม้าม
ลิ้นบ่ลิ้นม้าม
ม้ามครับ
ลิ้นสร้างเด้อเนาะ
ครับ ม้าม
ม้ามบ่
ครับ ม้ามครับแล้วก็อันนี้แม่นหยังบ่นี่ปากน้ำ ต้มปากน้ำต้มปากน้ำเข้าไปยังล่ะ ในช่วงกินเที่ยวตลอดสวัสดีที่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างในมื้อนี้
แวะมาเรียนครับ
มากิน
แวะมากินพร้อม
ตายขึ้นถูก
นอนหัวกระตือน
ฮะ
นอนหัวกระเตือนใส่ไป3-4เปียงอยากนอนลงเลยมันนะโอ้ยาดีแห้ง
ไม่ใช่ไปปั๊มก็ไม่ได้บักชุบแดงๆว่าได้เนี่ย ว่าได้ไม่ได้ไปปั๊มนี่ นอกไม่ได้ครับ
น้ำยานอนหลับอ่ะ
โอ้ยบ่ได้
มีหยังมันก่อนมีหยังมันก่อนนี่
ปากน้ำ
ไม่ใช่อันนี้ไหม
อ่ะมันเล่นม้ามม้าม อันนี้ม้าม ม้าม
ไงมันก็ลิ้นสร้างเด้อ
ม้ามครับม้าม อันนี้ม้ามแล้วก็ อันนี้ปากน้ำครับ
มาอันนี้ปากน้ำ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกด subscribe ตามด้วยกระดิ่งครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานครับ
แก้มปาก
เอามาเลย สวัสดีพี่นะครับเนี่ย
ค่ะ
ไปไหนบ้านอะไรเหมือน
ล้างหม้อต้มตับต้มอย่างอีกก็
ปากน้ำ
ปากน้ำเนี่ย
กินปากน้ำเท่าไหร่อยู่เลยกินอย่างอื่น
เสียเสียมาดิพี่ก่อนมาได้เลยแก มาได้เลย
วันนี้จะกินปากหนามครับ กินมากแล้วไม่รู้ว่ามันจะ ปนกับปากมากด้วยกันทั้งกลุ่มแล้วไม่รู้เนี่ยกินปากหนามไปแล้วนะครับ ปากหนามว่าจับแล้วคาวแล้วเนี่ย
ครับ
ซื้อรถตัดมาโลละ15 บาทครับ
อุ้ยโลละ15 บาทได้ไงเนี่ยมันไม่ใช่นะ
ก็บอกเขาไปงั้นแหละเขาได้ชวนซื้อโลตัสเยอะๆไงเราไปบอกแพงเขาก็ไม่ซื้อเลย
ครับดูครับ
ต้องฝานหน่อยไม่ต้องฝานนะมั้งเขาทำมาแล้วนะ
ไม่ใช่เอาต้มชิ้นๆเลยเดี๋ยวแล้วค่อยเอาขึ้นมาซอย
ใช่ไหม เลยอันนี้ม้าม
ม้ามอันนี้ม้าม
ม้าม
ครับ
เมื่อคืนก็กิน
โอ้ยสวัสดีพี่นะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวมีตะไปไหนมือนี่เพื่อน
แม่ผมซื้อตับมาด้วยนะอย่างละ
มียังฝากถึงลุงน้องมันน่ะลุงน้องก็ใส่คือบ่โทรหามันน่ะ
ไอ้
ไปโคราช
ส่งไป
ไปโคราช
ส่งไป
ตัวไปให้นะคุณข้างใน
มานี่ส่งไปเที่ยว
ส่งไปเที่ยวใช่ครับ
ส่งไปเที่ยวโคราชครับ
ส่งไปเที่ยวโคราช
ครับไป
โคราช
ส่งไปเที่ยวโคราชเดี๋ยวก็มา
เฮ็ดยังทุกหมูกินมื้อนี่ กุกอะ ฮะ เจ๊ยังหมูกินมื้อนี่
ปนทันแล้วแบบนี้
ต้ม
ปน
ปนไง
ต้มต้มต้ม
เตี๋ย
แมน
อันนี้ตับปะเนี่ย
ปน
เออน่าจะเจ๊น่าจะต้ม
ถ้าใครกินตับ
เมื่อวาน
หวานอ่ะผมแนะนำให้กินอย่างนี้เลยกินอย่างนี้เลยใครกินได้ก็กินไปผมกินไม่ได้
เดี๋ยวจับไว้จับไว้หน่อย
นี่ตับวัวนะครับตับวัวซื้อมาจากแมคโคร
ได้
ไม่ได้อ่านเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
แต่ผมกินไม่ได้นะครับใครชอบก็เอานะครับ
เดี๋ยวจะเอาไปกบ
เอาหมอไหม
เดี๋ยวหมอใหญ่นะ
หม้อใหญ่ดีกว่ามั้งหม้อน้อยๆ
เอาเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับอันนี้ก็
ล้างไปเสร็จก่อนยังไม่รีบ
ผักใบตูดใบกระโดน
มียาพาราเปล่ายาพารามาใส่ด้วย
อันนี้จะใส่น้ำแข็งอันนี้จะใส่ยางพารา เออโอ้
ใส่ยาพาราดีกว่า
แต่ยาพารา
ยาพารา10 เม็ด
จะใส่อย่างอันนี้จะใส่น้ำแข็งต้มใส่น้ำแข็งอันนี้ต้มใส่ยางพารา ไอยาพารา
ยาพาราดีกว่า
เอาเลย
อันนี้ไม่เคยใส่แต่เช่นใส่ยาพารามัน
แล้วเวลาเรากินเสร็จปุ๊บเราปวดฟันมันก็จะหายปวดฟันใส่ยาพารานะครับไอ้พวกเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาเถอะ
แก้ปวดเป็น
เนี่ย
เอายังไงก็กินได้หมด
แก้ปวดไปด้วยเลย
แก้ปวดนะครับใส่ยาพาราเวลาต้มใส่ยาพารานะครับอย่าไปใส่น้ำแข็งอย่าไปใส่ช้อนเดี๋ยวมันก่อมะเร็ง
หลายสูตรเลย
มันจะเคยได้ยินอยู่
ตอนนั้นไปใส่ยาพาราเขากินอยู่บ้าน
เอาครับรอจักหน่อยครับ
ไม่กินเขาไปเปิดหม้อมาต้ม
เอาเลย
ลาบปลาดุก
ตับหวานๆครับ
ตับหวานอล่ำอล่ำนะครับนี่ครับตับหวานนะครับตับหวานแซ่บแซ่บแซ่บนี่นะครับดูครับ โอ้โหตับ
กับน้ำจิ้มขมๆครับอันนี้ออมม้ามนี่ครับตับลวก
น้ำจิ้มขม
ทำเป็นตับหวานนะครับแต่ว่าตับดิบแล้วเอามาลวกสะดุ้งไฟเขาเรียกตับสะดุ้งไฟ อันนี้ก็คือ
ใช้มือ
หมูใส่มะนาว แหนมหมูบีบมะนาวราดนะครับเราต้มปากน้ำยังไม่สุกเดี๋ยวรอ
นี่ครับลองแหนม
เอาลองแหนมลองแหนมก่อน
อันนี้ นี่นะครับ อันนี้แหนมของแม่เดือนนะครับแซ่บนะครับ จ่อยเลยครับนี่ครับกินพริกด้วยนะครับ
แม่เดือนคือใครครับ
แหนมของแม่เดือนนะครับ
แม่เดือนคือใคร
ของแม่ยายนะครับ อร่อยมากเลยครับ โดนวันนี้กันนะกู เป็นไง
ที่ขายไม่ได้ครับ ลูกแดงผ้าเพิ่น
มันฝาดฝาด
ครับ ใส่น้ำยาจากบางก่อนพี่น้องทางอุด ใส่น้ำยาจากบางก่อนพี่น้อง
โอ้เสียงกิน
แต่เสียง
เป็นไงพี่ธง หวานอร่อยไหมผมยังไม่กินได้เมื่อกี้
อะไร หวาน
กินหรอ
หวานอยู่หวานอยู่
นั่นน่ะเซียนเอาดีมาใส่ สุดยอดครับ
ยังสดเหมือนเดิมนะ
สด สดกว่าที่เราซื้อมาอีก
ใช่
ฮะ
วันนี้เท่านี้พอดี
นะนี่เหรอ
เออผมบอกไม่ใช่ เดี๋ยว
ก็เลย
เอาเดี๋ยว ปั๊บเป็นยังไงครับ
หวานครับ
หวาน
หวานกรอบ
กรอบ
หวานจริงนะ
หวานหวาน
หวานไหมเพื่อน
อร่อยอร่อย
ครับ
เอาออกเลยเอาออกเลยงั้นน่ะเอาออกชิ้นไว้ก่อน
ไม่
เดี๋ยว
จะออกชิ้นนึงเนี่ย
ยังไม่ได้ออกเดี๋ยวพี่ไปตันใส่อะไรผมใส่ยาพาราไปแล้ว
ไม่เป็นไร
นี่มึงแม่
เดี๋ยวรีบไป
เอาชิ้นนี้ออก
หวานดีเลย
นั่นแหละ
ทีนี้สวยกว่า
ในการไม่ได้
เอาไปชิ้นนึง
เดี๋ยวถ่ายกล้องนะครับถ่ายกล้องแน่บรรจงนะครับปั๊บ สุดยอด
ติดใจครับครับหวานหวานเลย
อันนี้บอกคือไปบอกกัน แน่เพิ่งกินเที่ยวตลอดเนี่ย เพิ่นมัก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมาแล้วตับหวานตับหวาน
หวานแท้
หวานจริงนะ
หวานจริง
อร่อยจริงตับสดนั่นเนี่ย
ครับแหนม
ผมไหมชอบผมกันไหม
โอ้หวานแบบแท้
หวานแท้
นี่ดีนะครับ
นี่ดี
อันนี้ดีมาจาก ร้านค้านะครับร้านค้าครับร้านค้า
ของแท้นะครับของแท้
ไม่ได้เอามาจากเขาค้อถ้าเขาค้อพึ่งรถคว่ำนะครับอันนี้ก็บอกไม่ใช่ของลุงเด่นไม่ใช่นะครับอันนี้ถุงดีถุงดีมาจากวนเป็นเลยนะครับ
เนี่ยเอามาเป็นเลยครับเนี่ย
เขาข้างวนไปแล้วถุงดีมายกชุดหนึ่ง
สุโขทัยครับ
ใช่ ยกลูกมาครับยกลูกมาเลยครับอันนี้ครับถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
ถึงอยู่เป็นเราอยู่เป็นไง
อ่ะโอ้เหนียวตุ้ยเลยโอ้ผมเลยที่นี่เพียงเลยเดี๋ยวตักแบ่งออกเลยนะ
เราไม่ได้
เอาน้ำผึ้งเดี๋ยวน้ำผึ้งเดี๋ยวใช้กันใช่ปะ
อะไร
นี่หวานคักเนี่ย
อร่อยอยู่นะสดจริงๆนะสดยอมรับว่าจริงสด
สดสดโอ้ย
สดมาก
เขียวเหนียวเลยเขียว
ครับเขียวหยองเลยครับเจียวดีครับ
ผมแท้บัดนี้
สุดยอดพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอา
อันนี้กำลังกินเลย
เอากันนะดักทอดเลยทอดเลย
เนี่ยกำลังสวยเลยเนี่ย
เออเดี๋ยว
สีได้ป่ะ
เอาเดี๋ยวครับเอา เพิ่นกินเที่ยวตลอดครับทุกประทายยังเที่ยวพอดี แซ่บปะครับ
อืม
งานการ
เอาที่เสียงอยู่ขาเชื่อปะ
ข้าวไม่ไหว
บ่ไหว
หายใจอัน ได้ทุกคนขาด้วยครับ
นี่ขานี่พอแล้วนี่
เป็นยังคือบอลไทยเที่ยวได้เถอะนั่น
ฮะ
มีเวลา
ต้องได้ไปใส่อยู่
นี่ครับ
เนื้อกรุบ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 เลย
สุดยอด
พี่ไปสาวว่าสิบ่เฮ็ดอยากเฮ็ดงาน
เออแมน กินเที่ยวเตอกินเที่ยวตลอด มาเหตุการณ์เหตุงาน
สุดยอดครับ FC คุณนะครับ
ผมว่าเอา มันอร่อยเอาออกไว้ก่อนดีกว่า
ออกมาถ้าเป็นสุกแล้วมันไม่อร่อย
เอาออกไว้ก่อนแล้ว
ส้มตำพี่น้องส้มตำปูดอง
มีหลายอย่างไงของสุกมันมีหลายอย่าง
ครับ
ของดี
นี่อ้อมม่ามครับ อ้อมม่าม
เราไม่กินเราก็เอาไปใส่ใหม่เนาะ
อ้อมม่ามใช้ผักอีเลือดครับ
มันจะเสีย
แก้วดี แก้วดีพี่น้องบรรยากาศโอ้ยสุดยอดครับตับหวาน
ยานุ่งคือมาลนบ่
ซื้อมาแล้วบ่
ซื้อมาอยู่
ตับหวาน เดี๋ยวทากล้องนะครับ
เอากำลังกิน
รถ
เข้าไปในปากไม่ปัง
ปั๊บ สุดยอดครับแซ่บป่ะครับ ทรงผมรูปรอยหรือทรงผมมีดูปิตะ
ปากน้ำสุดยอดเลยนะปากน้ำวันนี้
สุดยอดไหม ครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งปากน้ำครับพี่น้อง
เดี๋ยว stop ไปก่อน
ใช่ไหมอ่ะสักครู่ครับแป๊บ เดี๋ยวค่อยไปติดตามกันครับ โอ้ยพี่น้องบัดนี่ ปากน้ำก็แล้วแล้วครับ ซิมดูนะเพิ่งเป็นยังไงปากน้ำ ลองดู
หรือว่างัวอ่อนเนาะ มันไม่ค่อยเหนียว
ใส่กับแก้วขมครับ
มันเป็นน้ำนี่
แซ่บป่ะครับ
เหนียวกำลังดี
เหนียวกำลังดีเอา เป็นไงครับ
กำลังดีแต่เคี้ยวนานๆหน่อยนะครับ
จริง เอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
ต้มให้มันเปื่อย
สวัสดีจ้าก่อน FC จริงน้อย นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวทางอุทิมบักน้ำมันจักหน่อยก็จะเป็นน้องโอ้ยก่อนอื่นใส่น้ำยาจากบังก่อนพี่น้อง
ไหนอ่ะ
ครับใส่น้ำยาจากบังก่อนเนาะ
ขอเสียงน้ำเด้อ
ได้บ้างแล้ว
เสียงนี่ทุกอย่าง
สุดยอดใช่เนาะพี่น้องเอ้ย
อย่าง
เจียวผม
อันนี้เป็นไงขมไหมเนี่ยหรือเราใส่ขม
ไม่ใส่ไหมยังไม่ใส่
ไม่ต้องใส่
ไปให้เตะทางที่เตะ ออม แซ่บครับ
ไม่หรอ
เอาแดงออก
ซิมดู นี่ชิมนี่ก็ได้
อันนี้เขาห้องตับสดนะครับแต่ว่าลวกสะดุ้งไฟครับนี่
หวานแท้
ครับทั้งในแบบสเต็กครับฝรั่งไข่เจียวมากกี่แบบพี่ คือข้างนอกที่จะสุก ข้างนอกจะสุกแต่ข้างใน แดงครับ กับแจ่วผมครับไปพาไปดู เนี่ยครับ น้ำจิ้มขมๆเจียวขมครับมาครับโอ้ยหน่อยติ๊กๆเลยพี่น้องพูดนะครับหน่อยติ๊ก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 
เตรียมยางเหรอเด้อ เจ้าจะพาไปเบิ้งกันพาไปดู ผมเป็นเตรียมยางเลยไป
ลูกตาเลย
ลูกตา เอ้า
ทำไมล่ะ
วันจะพาไปเบิ้งก็บอกลูกแหละก็จะพาไปดู
เบิ้งลูกพี่มึงเลยไทย กวนประสาทอีเดียวมือ
พาไปดูนะ
ดูพิตา
พาไปดูกันเตรียมลุกยางดีว่าทียาง
ไปอยู่กับป้าเอเลย
มา
ให้แม่กินข้าว
พี่มา
เดี๋ยวรอ
เป็นไงครับ
ให้เตยนั่นนะอยู่เดี๋ยวยกมือ
ไปเที่ยว
แซ่บ
จะนอนแล้วมั้ง
ไม่กระโดดมา สุดยอดงาม
ไปกินนม
งามมาลง
กินนมก่อนดีกว่า
เป็นไงได้ผมกินเที่ยวตลอด
แซ่บจ้าแซ่บทุกอย่าง
แซ่บบ่ ครับเนี่ยตำหุ้งนี่ เจ้าของจับมินอย่ามาบ่แซ่บด้วยครับ
อันนี้ต้องกินกับตำมะฮง เละ
เอาเต้ไปนะเต้
อันนี้พอดีเลย
นี่ครับเอาชิมดู
กินกับตำมะฮงครับปากน้ำ
สุดยอดพี่น้อง แซ่บบ่ครับ ที่หาคิดแล้วยังมาบอกอีกพูดนั่น
เอ๊ะไม่เสร็จเหรอ
เป็นยังไง
ส่งจานตักมาผมหน่อย
อันนี้ซอยสุกบ่เนี่ยคือจังไดนี่
ก็มีสุกมั่งดิบมั่ง มีดีมั่งมีเลวมั่งก็ธรรมดาครับธรรมชาติของเราครับมนุษย์เราครับก็ต้องมีอย่างงี้ครับ อันนี้สุกครับมีสุกมีดิบมีเลวมีชั่วก็ธรรมดาครับมนุษย์ครับ
ไอ้นี่ตั้งแต่ตัวที่12ยังมั่ง
มีสุกครับมันกำลังดีครับอันนี้เราฝาน
เซียนจัดให้นะครับเนี่ย เอาทีมซอยสิก่อน
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยว มีสุกกำลังดี
กล้องไหนเอาเบิ่งก่อน
เอา
นี่ผมสุกนะครับกำลังดีนะครับกำลังหวานนะครับ
โอ้โห เป็นไงครับ ผม สุดยอด โอ้โห
มา
มาแล้วครับพี่น้อง
ข้าวเหนียว
ตำทั่ว
ข้าวเหนียวบึงการ อยากกินตำทั่วแล้วกินในเบิร์ดเด้อบ่แม่นจะกินสองคำเด้อกินในเบิร์ดเด้อครับ ตำทั่วแบบแซ่บๆนะครับของดูพิตะ กูเดี๋ยวข้าวเหนียวอ่อนๆครับ
อ๋อเตะเด้
ได้มา
สองผัวเมียกินเบิร์นี่ก็เมื่อเด้อ
บ่นี่
เทียนไปเอาไปให้หลาน
ผมอยากได้มาเอง
หันก่อน
ข้าว
เด้อครับ
ไป
เดินมา
แซ่บบ่อย่าบอกว่าบ่แซ่บกินเบิร์ดเด้อกินในเบิร์ด
เสียไปกินเด้
นี่บักด้วยจีนด้วยเสียงไว้เนาะญาติหมูญาติกินนะครับพี่น้อง
เกี่ยวไว้ว่ากิน
บ่อยวัดหมูเกี๊ยวแก้วเว้ย
ไปเบิ่งหนู
ฟ้าถูกคือปากแดงจะไวใช่ปะ สุดยอด
ซื้อไปซื้อเขาไปซื้อเขา
เขาไม่ด้วยเนี่ย
นี่ซอยหกนี่
เขาไม่เพราะจะมาจากบ้านเนี่ยนะครับ
บ้านบ่
แม่นเขาพระเขามาจากบ้านด้วยครับเนี่ย
กิโลไปกับแม่
อ๋อจะบ่ปิดก่อนเลย
ครับจะบอกให้นี่ครับ เขาไม่
อ่อนดีไหม
ขาวงาม
นี่ครับเขาไม่เขาอ่อนเสี้ยนมึงเด้อข้าวเนี่ยไปให้
ว่าไปยังเราเก่าคือเก่าล่ะ
เอาก็กินตัว
หลายตัว
เป็นไงยายเอเจ้าแซ่บบ่
3 กิโล
ครับเจ้าของ ต้องกินเที่ยวแบบสบายสองครับผู้กับผู้จัดการส่วนตัวทั้งหมด แล้วมากวนประสาทดีแต่ละมือเลย หาแซ่บบักจุกแดงกันไปเปล่าดูอีดีป่ะ
คุณถ่ายนะกวนอ่ะ
ห้องไทยกวน
ครับเบิ่งเดี๋ยวจังน้อยก่อนเด้อพี่น้องเอาเดี๋ยวจังน้อยก่อนพี่น้องจังมาเบิ่งกันอีกพี่น้อง บักจุกแดง กินแล้ว บ่ปวดหลัง
เจ้าไว้ผมเอามาให้เจ้ามีอยู่เด้อล่ะ
บ่ปวดหลังบ่
ว่าแตกแล้วติ
บ่ปวดหลังบ่ปวดแอวครับใส่บักจุกแดงแล้วก็ตามไปด้วย อันนี้ครับ เพียงในเพิ่งแซ่บบ่
เขาก็ฮ้อน
แซ่บบ่เขาฮ้อนๆเบิ่งครับเขางามๆครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาสืบ
เพชร
บ่คือเขาอันนั้นนี่ครับนี่เขาไหม้
นี่ของแท้
บ่คือเขาอยู่ในน้องสีเขาเจ้าเนี่ยครับเขาเจ้าสียังไงบ่นี่นี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ปากน้ำ ครับเดี๋ยวทำซีมาก่อน
ว่าจะเพชรใส่ซีหน่วย
ทัวซีหน่วยนึงเนาะพริก
นิดโลนึง ป๊าบ ครับพี่น้อง แซ่บ ถ่ายไปเลย
โอ้โหว่า วันนี้ได้ไม่เมาเหล้าวะ เดี๋ยว
วิ่นเหรอ
ขาเสื้อก่อนพี่น้องต้องขาเสื้อ
น้ำกันไม่รู้ไม่ได้กินน้ำด้วยครับมัน น้ำให้ผมหมดแล้ว
เกิน20%แล้ว
เท่า
20%
แล้วน้ำเย็นออกมาเนี่ยอยู่2 ฟีตอ่ะ
หยาบ นี่น้ำแข็งกับนี่
ครับ
แข็งใส่แก้ว
คลิปนี้เขาก็ฝากไว้สนิทไปยังไง พ่อความปากของพ่อนอ FC ผู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด Subscribe ตามด้วยกระดิ่งครับ
มันเป็นไงพี่
สวัสดีครับ
เหนียวมั้ง
มาเอาไงบ่ล่ะ
เอาสวัสดีนะครับ
มาเอาไงบ่
ฮะ
ฝากไว้ดิ
ฝากไว้มาเอาไงบ่
นิสัย
สวัสดีครับ เพชร
ครับ ดีจ้า
ครับฝากติดตามไปด้วยครับช่องในช่องกินเที่ยวตลอดครับ ต้องเสียเซียนครับ
เทียน
เซียนดูกล้องก่อนมาดิสิก่อน
สวัสดีครับ
ยกบีดกับมัน
เทียน ปากน้ำต้มอีกอย่าเพิ่ง
ครับไปแล้วครับผม